ขึ้นรอบนี้เราต้องมานได้
นั่นนั่นบ่
ถ้าไปรอบนี้แล้วยังบ่มานเลยรอบหน้าเลย
เห็นอะไร
บ่ต้องถือไปอาวุธนะ
เออ
ถือแต่อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องครัวไปเลยเป็นพ่อครัว
เห็น เป็นได ฮ่าตัวเห็นไรนี่พายเห็นเพิ่นตกเอิกบ่
ตบเอิกดู <laughs> คือว่า
ฮ่าตัว นี่ โอ้บาทละสองป่ะ หลายเป็นในชงเจ้าของห้อยไม่อยู่นั่น
โยปิงกัดจุย
โอ้ย
วันนั้นก็กินนี่นะ
นั่นน่ะก็เป็น
หอยเอาไปกับตัวนั้นว่า
ปิงกัดจุย
เฮ้ย
เบิ่งในโดน
ไม่ได้กินเทิงเลยทุกคนเลย
เป้าบาทหนึ่ง
ขาดต่อบ่ได้ได้เพิ่นไหน บ่ได้จังดีได้เพิ่นนี่นะ
โอ้ยปาดไว้รถหอมอีกหนึ่งเนาะ
ขาดไป
ฮะ
เอาไว้เลย
ปาดให้เลยอีกหนึ่ง
บ่ได้บ่ กับทักทายสบายดีทุกคนสบายดียามแรงๆวันนี้ ธรรมพรานหนวดสิพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศในจังมือเพราะว่าไปภูเมื่อกี้นี่ประมาณนึงก็ได้ มีแต่บอบอลมัน วันนี้ก็เลยเปลี่ยนแนวลงทางน้ำเนี่ย กับทีมงานนี่หัวหน้ามา
สบายดีสบายดี
เป็นจังได
นี่แหละเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศแหน่ไปหาลงนะ
บ่
หาขึ้
ยันว่า
นรอบนี้เราต้องมานได้
นั่นนั่นบ่
ถ้าไปรอบนี้แล้วยังบ่มานเลยรอบหน้าเลย
เห็นอะไร
บ่ต้องถือไปอาวุธนะ ถือแต่อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องครัวไปเลยเป็นพ่อครัว
เห็นว่าก็ได้
จะน้อย
เอาคุณได้จ้ะ
ไกลแล้ว
คุณได้จ้ะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วบ่
พ่อครัวแบบเยอะ
ว้า
ต่อไปน่ะสิซื้อกัน
เห็นสิ
อันนั้นไฮมอกระทะ แล้วก็ เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องครัวโดยเฉพาะ
เตรียม
เป็น
เลยนะ
ไปแล้ว
เซฟเลยมันบ่
เป็นเซฟ
เตรียมไปแล้วถือมันมีผู้มานมีคือกันแล้ว
โอ้ เอาจักสิเป็นอะไรแล้วว่าบ่ได้เนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางมาเพื่อนบ่แหลมทุกคนมาสู่บ่แหลม ผู้อยู่บ้านเนี่ยมันก็เฮาผู้อยู่ผู้อยู่ได้
โอ้แม่นแหละ
คนอยู่บ้านเอาเรื่อยอยู่ได้ไกลกันเลย
มา
สวัสดียามแรง
มาแล้วบอกคำมาพนอมแก้มเมีย
ๆนั่นนั่นบ่
ตื่นมาพอไปหากินมันก็มัน
นั่นนั่นสิ
แนวมันได้
มันคือได้เฮา
นั่นนั่นบ่
เอ้า
โอ้
ได้
แน่สับ
จิบ่ได้หอมแก้มเมียก่อนไปบ่เถอะนะ
เอาเลยได้
ฮะ
เขาไม่เอาเลยได้
นั่นนั่นบ่ ไปทุกคนเดินทางนำกันมื้อนี้ติดตามเบิ่งว่าเฮาสิพาไปหาลงน้ำทางใด โอ้โห ฮัลโหล บายดี อ้าววันนั้นนั่นนี่แหละ
บ่สบายปานใด แม่นกว่า
ขณะนั้นนะทั้งพี่กับบสบายคือกัน
ทั้งเจ้ายังบ่สบาย
เออทั้งพี่ยังโชว์นักเลยทั้งพี่ชอบใจอยู่
คอยนี่โซ่เลย
หอเทือนพันนะวะพันในพันต่อเลยทุกคนเลย นี่ โหดหากินเพิ่น รถปั่นรถผาดทุกคนเลย แต่ว่าเจ้าของเฮือนจะอยู่ทางไหนแหละเจ้าของเพิ่นนะ ไปใช้ไปแล้ว แต่ทางปล่อยวัดแล้ว เว้านั่นนั่นอีละบาท ได้หมู่อีแล้วสะ
เป็นสไตล์เดียวกัน
โอ้ไม่ยังอันนี้ อันนี้ว่าเพิ่นจะขี่ไปผู้สังแห่นะ โอ้เตรียมแหละก็ได้มาใกล้แล้วนี่เนาะ
เออจะหน่อยนี่งานบุญได้เนาะ
เออบุญได้นี่เพิ่นเตรียมใส่บุญได้นี่ ไว้แห่พระเวททุกคนเอ้ย โอ้ตัว มีอุปกรณ์อีหยัง ไว้หามทุกคนเลยมืองานอะไรก็ นี่แหละพันต่อเพิ่นก็สิคือสิได้หามนี่แหละเยาะย่องเยาะย่องอยู่ มือบุญพระเวทด้านเพิ่นนี่เนาะ เอายังบ่ได้เห็นเจ้าของเฮือนอยู่จักไปทางใดล่ะ อ๋อตัวเฮือนเพิ่นให้เลี้ยงนกเขาลายได้ทุกคน โอ้โหโอ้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  ตัวนี้คือสิแม่นนกใหม่ นกใหม่ยังยานคนอยู่ พี่ตัวนึง พี่ ลายอ้อมเฮือนเลยนะ ยังมือเศร้ามากนี่คือเศร้าแซวอยู่ โอ้อยู่ทางพุ่นก็หลายตัว นี่อันนี้มีเพิ่นก็สิเตรียมเห็ดอันไว้เห็ดกองทุกคน หนังงัวหนังควายนะทุกคน หนังควายหนังควายแห้ง เอาไว้เห็ดกองเลยนี่เนาะ
ตัดนะไหม
ฮะ
ลงไม่ได้กินเพื่อนกันจี้กินเนี่ย
อันนี้บ่เอามาจี้บ่
มืดเอาเพศนะว่าไง
จะกินได้ยังบ่เนี่ย
เดี๋ยวให้มักนั่งนะ
เออเอาบ่ เอาบ่มาไกล
พับพับเข้ากระเป๋า
คือสิบ่รอด
โอ้ยโบ
คือสิบ่รอดตัวนี้ฮะ
นังเป็นโตเลยได้อันนี้เถิด เพิ่นว่าเห็ดกองได้เพิ่นเป็นช่างกองได้
เป็นลายแนวเนาะถ่ายเนาะ
ธรรมดาได้เพิ่นอะไร ฮะ
เป็นลายแนว
เออเป็นแนวได้ นี่ ครับมันเป็นนั่นอัน ปั่นรถปั่นพร้อมเฒ่าแก่รถปั่น จนเดี๋ยวนี้หันไปเป็นนั่นเฒ่าแก่ฮับเมาก่อสร้างเดี๋ยวนี้ฮะ
เดี๋ยวนี้อะไร
เออจากว่ายังพันมานี่
ตั้งเอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างในเงินจักไปไว้ในไส โพดอะไร
สงสัยหันอยู่นอก
ยันบ่มีบอลไหวแล้วแหละเออ
หันอยู่นอกพุ่น
โพดยันแม่นเท่านั้นนะจะแม่นเฮ็ดกันคือบ่ไก่นะ
ไปฝากไว้อยู่พุ่น
<laughs> ตอนนี้ผ่านต่อมากับพอดีคำทุกคนเลย พอดีทาบอบอลเลยนะบอบอลก็กำลังมาฮอด
กันเจ้ากัน เจ้ากันมา
เออ พอดีเตรียมเครื่องแต่ยังก็เรียบร้อยแล้วแหละทุกคนพร้อมหมดเลย ไปเดี๋ยวลงพากัน พูละไปพอกันยูเซ่พูละบัน พูดก็ได้ดันเด้อบอกหนึ่งเด้อ
อะไร
ไป
มันสร้างได้ใส่ได้มัน
สร้างบ่ป้ามันกินยาอยู่นี่แหละ
กระตาเนี่ยอย่าลืมนะ
ใส่ปะโอ้นี่ลงมาหอด
เขาแพ้นี่มันวางเลยว่ายัง
เซกะ นี่
เขาเส้นนู่นนี่
แบลมมาไหม
เหือเด้
ปะบูปะบู
บบูน้อย
บ่เลยมักจะได้เลย
ปลาพี่ไอาย อ่ะเดี๋ยวคนเครื่องขึ้นเฮืออะไรกะเอาลงไปเอาตะลุมขึ้นมาบ่ เราลงไปจึงๆแถวลุมก่อนบ่
เออแนวมันเลยไปจุดมันเลย
บ่มันเสียนั่นเนาะแถวนี้น้ำมันตื่นโพด ปลากับบุคอยหลายซาแต่เก่านะ อ่ะจะเป็นอะไรปีนี้ครั้งแรกที่เขาลงมานะทุกคนเลย
สองลำบ่
ปีนี้ยังพอได้มาจากเถื่อ
ว่าได้น่ะ
บ่ บ่ไกล
ฮะ
บ่ได้ลงหมุดบ่
ลงนั่นแหละให้เพิ่นลงไปประเดิมก่อน
ฮะ บ่เมื่อกี้เนี่ยบ่ลงเป็นบ่ครัว
ลงนั่นแหละให้สิลงน้อย
เอาบอลได้จ้ะ
สิลงได้นี่แหละ
บ่บอลได้จ้ะ
เออ
คน
บ่เรียกว่าอันนี้ก็ลงอันนี้ก็บ่ลง แดงๆในเฮือเนี่ยก็บ่ลง
แล้ว มาลงได้
ไป
เปลี่ยนกันลง
มีแต่เผาลงเฮือแล้วก็พายขึ้นเมื่อขึ้นขนอนนั่นน่ะ ไป
โอ้โห
ยังนะ
แน่น ไผเห็ดเพิ่น
เฮ็ดเพิ่น สองโหลด
สองหอบซ้อนปอ
วาย
ดโธ่แน่นอนเลย
เอา มาอยู่
เอาเลยป่ะฮะ เจ้าลิ้นมาเลย
เอา
มา
แม่เด็ดหัวนะแม่
เด็ดหัวจากบาทมึงดู เขามาพร้อมเด้อ เอาไปเนาะ
ยังงอมๆอยู่
เช็ด เช็ด ใส่กระกลางเหือเลยบ่ เอ้ยนี่แหละ
อะไรแน่นอนนั่นนี่ได้ โอ้อิตาบอล
บ่าวบอลคนหมาน
<laughs> มาบอลเนาะ
มีนาเฮ็ดใส่เบ็ดหมาน
เออแน่นอนแน่นอน
โอ้ย
ยังบ่ทันถึงเหือท
โอ้โอ้ระวังได้
ทนเหือ
โอ้สองเลย
บานอยู่ได้แถวนี้เริ่มเห็นปลาหลายเลย
เออแน่นอนเนาะ
เอา คนละ
เอาไปเด้อ
อิตาบอลก็ได้เลย
กินแบบผู้เพ่ได้เพิ่นว่า อยู่กลางทะเลเลยได้ดิไหน สำหรับน้องเคยได้ดิไหน
ครับ
มึงดูคำใหญ่
เอาได้ละบัดนี้ มา สอง น้ำมันนั้นเนาะ
เป็นได ฮ่าตัวเป็นไรนี่พายเห็ดเพิ่นตบเอิกบ่
ตัวเบิกดู <laughs> คือว่า
บ่ได้ จะนายเจ็บเอิกซื่อ โอ้ตัว เอา
มา
ตัวงามๆเลย
มันต้องนา ชื่อลุนี่น้อยเลย ยิ่งปลาน้อยนี่
กำลังมวน นี่ โอ้บาทละสองก่อน หลายเติบแล้ววะ
หลายเติบแล้วนะ
โอ้ มวน มันมวนหลายกว่านี่
ป่าเราเบลเลยนะพอได้กิน
แม่น
ไปถึงกันว่าได้หลาย <coughs> มุดมันมาต่ำฮื้อสิ หัวแตะแล้ว
ปลาปิ้งยังบ่ลายปานใด เนี่ยกลับขึ้นมาแล้วทุกคนเลย หนาวเฮ้ย แต่ว่าโอเคอยู่สำนี้พอหมดอยู่เนาะหนาวก็ถือว่ายังพอหมดอยู่ได้สำ นี่ทีมงานเฮาซอยไว้ทาเลย โอ้ตัวปลากระบอกล้วนเล่นบ่นี่ ปลากระบอกมันโตบ่ใหญ่ทุกคนเลยเพิ่นเฮาก็เลยบ่เฮ็ดแบบนี้แหละปลากระบอกต้องเฮ็ดตอนแบบสิเนาะยังแซ่บ ปลาเซนะแล้วก็ตุปิ้ง โอ้โหตัวเลือกแต่ตัวแซ่บๆปิ้งแล้วเนาะ โอ้ยปลาบูปลา
ตัวบ่แซ่บนะเฮ็ดก้อย
ปลาบูปลาหนึ่งป่ะปลาก้อยก็ได้เรื่องแล้ว
ต้มแซ่บๆ
เพราะว่าตัวปิ้งแซ่บ
อัน
เอาเพิ่นผู้ขึ้นมาก่อนได้เป็นผู้จัดการได้ เมนูปลานี่เพิ่นถือว่าได้เรื่องแล้วทุกคน ผักหอมเขาก็มีอยู่ โอ้
มีน้อย
ผักกับได้จ้ะ
มี
ฮะ
ผักกับนั่นในทง
บานี่ดิ
มีแต่ผักติ้วนะ
เลย นี่ ผักกิติ้วเก็บเอาทางกับคนเลย คักขนาดเลยเด่นได้การเลย
โดนพักเพิ่นก็คือนึงมีความเอา
สวนผักนั่นแหละ เพิ่นปลูกไว้ลายอยู่หักมันพากันแวเอา รด
แล้ว
ได้เลยวะ เอา
กระสอบกระสอบ
ยังอันไหน
น้ำกะทิ
โอ้น้ำกะทิ
เลย
มีน้ำกะทิพร้อมมัน
ไว้เฮ็ดหวานน้ำกะทิ
น้ำตาลได้สักปะเนี่ย
นี่มีอยู่น้ำตาล
นี่ว่าเทลงมาน้ำตาล
ใกล้แล้วแหละ
น้ำตาล
เอามาดูบ่ไก่มีดนะ <laughs> พวกนี้
เบิ่งในโดน
ไม่ได้กินเฮิงเลยทุกคนเลย ขออนุญาตเด้อผู้ใดบ่กินดิบกินแดง มันเป็นวิถีชีวิต
แง่พญาติเนาะไรมัน
นะเฮา
บ้านเฮาแบบนี้เลย
มันกินไปเถอะ
เดี๋ยวนี้คือว่าแซ่บสุดเลยแหละ
ฮะ
สุดโทษแล้ว
ตอนบักใหญ่บักใหญ่เลย
บ่
โคโลโคโลเลย
เป็นได้เมื่อกี้นี่ฮะ
ฮะ
คือกูถึกอยู่ในแคมป์พังเฮ็ดเพียง
งมหอย
แม่นงมห้อยปืนบังเกินในชงเจ้าของห้อยไม่อยู่นั่น
โยปิงกัดจุย
อันนั้นก็
โอ้ ย
วันนั้นก็กินนี่นะ
นั่นก็เป็น
หอยเอาไปกับตัวนั้นว่า
ปิงกัดจุย
เฮ้ย
แต่บ่ห้องกว้างๆอยู่
บอบอน บอบอนเนี่ยบริมานะ
เว้ยเว้ยอยู่
ขนาดปิ้งก็ยังหอม
บ่ เมื่อเมียจะบ่หลงสิบ่เลย
โอ้ยมันกัดเฉยๆมันทันกัดหลายเนาะ
บ่
มา อย่ามาเมื่อไหร่โป้หลกโปกอยู่ของเจ้าคือว่าเปลี่ยน
เมื่อ
โย
ไปเปล่าวะ
ที่นี่ก็จะว่าเอาแหละแปลกอยู่แล้ว คือว่าบ่ได้ใหญ่ไปนี่ลงไปบัวามันคือใหญ่เนี่ย
อย่ามามันออกสี
โอ้
เฮ็ดตะ
คันๆบ่
เมื่อเมียจื้อบ่ได้จะเว้นโลดบาดนี่
เล่นอยู่โอ้ยยองเลย กู
โอ้ไปเฮ็ดไปชังมาเพราะว่าอีเด้อ
เป็นนำไปงมป่าเลย
เป็นโทษแล้วจะหน่อยนะเฮ็ดประตูที่แดน เกือบบ่ทันเนาะ
บ่ทันหยัง
คันก้อยปลาน้อย
มาท่านนั้น กดกล้อง
บ่ทันกินเพราะว่า กล้องพานวลมีปัญหาทุกคนเลย ตอนนี้ ในปุ่มกะ บอลกดกะ นี่แนวกดกะนะ เอาเล็กอัน จำเอาบอลทองมันติดกันในนะทอนบอลทองที่มันเป็นขาบอล
ถูไปถูมา
ปุ่มนี่
มีติดอยู่จนลุก
ทูไปทูมาเนี่ยปกติมันได้นะ แต่ว่า
มันดึกหนัก
ชาฮับแล้วแหละตอนนี้ปุ่มกระลุดออกแล้วกดก็บ่ได้ซ้ำบาดนี่แล้ว เกือบบ่ทันเนี่ยก้อยปลาค่ะแต่ก้อยปลาลายเป็นกระซ้ำเถอะดอก
เกือบบ่ทันมาแล้ว
เกือบบ่ทันบ่แล้วใส่เอามานี่
กับท่านนกเป่า
เป็นอะไรคักบ่
คักคัก อย่ามากินหลายรอบแล้วสุดก่อนว่า
อืม
มาเซ่ว่ะ
อืม
เมียว่า เขาโทรมาบอกว่า เจ้าของบ้านนะเมาว่ะว่า ในพันต่อเมาแล้วว่ะ
เออบ่แม่นเจ้าของบ้านมันนะพัดต่อ
<laughs> หอบนะบ่
เออหอบนั้นหอบที่แล้วนะ
โทรมาเสกเพิ่นว่าโอ้ยบ่ไหวแล้วว่าซั่นเมามาแต่เฮือดดองผมโอ้ยแล้วว่ะ
ก็เลยบ่ได้กินอด
เจ้าหน่อยมันสิได้เศร้าจากมุดปลามาหามุดคนก็ แข็งสิยาก
มื้อนี้เพิ่นก็เมาปูนมาแล้วมื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็เมาปูนมาบ่
เมาปูนมันลอกอยู่ลงน้ำนะ
ว่าได้ไหนก็ว่า เห็นว่ากิน
เงียบเอ็มซิม
สัมแปดอัดปากเห็นว่าอะไรมิตรีอยู่
คักกันเลย
ได้ป้านั่นสิโตแต่กินเนี่ยมันเกิน
โอ้แม่นบ่ บ่ว่า
ตัวที่จิต
โอ้หมดจนเครื่องสายเซ่อย่าบอกนะปลาซีโตเห็นว่ากันได ฮะ
ได้ก็ได้ตัวบางใหญ่นะ
ปลาตัวปลาเพียงอะนะ
ปลาฉลามเหรอ
ปลา
ชิวเพิ่นได้
แต่อุกเลย โอ้ หมดมวนเนาะ มีหวยคองกินน้ำปลาควายอยู่ที่แถวนี้ เขาว่าคุณก็บอกนะ
คันมดก็มาให้แล้วบ่คล้องกินแล้ว เป็นแอร์เก่าแล้วคันมดก็มาให้
อะโกมันเป็นอะไรไอ้เก่านะ
เป็นแน่นะ บ่มีน้ำยา
ย่ำขนาดนั้น
แม่นบ่บ่มีน้ำยา
ฮะ
อัน
เป็นอะไร
เมียเพิ่นมาที่แล้วนี่ จะว่าน้ำยา
หมดแล้วหมดในหันและน้ำยากัน
เคาะทางมายัก
เคาะแล้ว
เคาะแล้ว
เบิ่งแต่ชีนานี่เบิ่งแต่ชีนาจนเหลืองเบิดนี่
เคาะทาง
ขอทางใส่
อะกู
อันนี้ก็มาบ้ามาบำรุง
นู่น
บำรุงบ่เนี่ย
บำรุงตัวนี้
พักผ่อนเลยวะ
เอาคักๆเด้อ จะหน่อยเฮิงเติบได้เผื่อเมียจะมาอยู่
บำรุงหลายๆ
เออ
เขามาอีกนี่มดคักแล้วได้บัดนี้
อาโกย ไม่ได้โทรหากันไปซอยกันบ่บัน
เนี่ยเพิ่นไปไทยเดี๋ยว
นะทุกคน
แล้วโนดบ่ โอ้กระดังเลยนะ
แนวนั้นก็ว่าบาทนี่
บ้านก็บ่ได้ได้เพิ่นไหน บ่ได้จังดีได้เพิ่นนี่ก็
โอ้ยปาดไว้รถหอมอีกหนึ่งเนาะ
ขาด
ฮะ
เอาไว้เลย
ปาดให้เลยอีกหนึ่ง
งูว่าไงบ่
กันจะไปเฮิงปานนั้นบ่
ให้
ไปเอิงมาเด้อ
ให้บ้าน ให้บ้านได้
มาใกล้ดิ
ว้าวถึงแล้ว
บ่ไกลก่อนจะ
โทรมาบอกเมียเด้อมาส่งก่อนปิ้งหนึงจะไปไหม
บอกเมียเพิ่น
ก็เจ้าน้ำคอยก็จะให้ดอกหน่วยนึง
ก็ว่าวันนี้
เอานั่นนะ
โอ้ย มันก็เมนแนวอีกไป
เจ้าว่าวซ่าบนกันเจ้าไว้วันนี้นะ
ป่าบ่มืด
ปิงบ้านนะผมมันดอก
โอ้ย นี่มันกักทุกคนเลย
ไปตามขั้นตอนเลย
บรรยากาศในปลาเข้ากันรวมทีมงานใหญ่มันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเลย มวนโอ้ยจะเป็นคัก ว่าลีนว่าหัวทุกคนเลย
บ่แล้วเนาะ
ว่าเดี๋ยวมวนนะบ่ถือสาหาความกันเด้อ
เพราะว่า เฮาก็บ่ได้ไปแต่เฮิงเด้บ่ฮู้จักหยังแล้ว
เออ อืม
อย่างลาวมันเป็นอะไร
บ่ฮู้ซะว่าเมียเพิ่นบ่อยู่
มา
เมียเพิ่นไปแต่เฮิงเลยนะ
โอ้ก็ตื่นบาดเดียวแล้วเนาะ
เออ มาจอบ
โอ้หลุดแล้วบ่
เออมาจอบเป็นยามเป็นยามนะ อืม
ปาดไปโลดปิงหนึ่ง
โอ้ย
มาบาดเดียวเนาะ ปรึกษากัน จำอยู่คนเดียวว่าสิบ่ได้ มีลูกเด้อ ม่วนแน่ว่าสิ
ว้าวถึงใจบอกไกลขนาดเลย
ที่จริงฮะบ่ไกลก็บ่ได้คิดนำบ่ได้ดอกเพราะว่าเมียเพิ่นก็หลายอยู่แถวบ้าน
อืม หนักมาดิ
ก็
แห้งนักอีก
เพิ่นจะบ่ได้เอาไว้หั้นนะ คันผู้เดียวคือเจ้าเราเอาไว้แต่หึงแล้ว
อื
จะรอสองบิ่งผู้กระจังไป
ม มา เฮ้ยเมียยังไงเมียบ้าน
เอาเมียแสนห้าเด้อ
เมียได้หา
เอิดบ่
เมียแสนหาแน่นก็มาตะกบเลยบ่
โอ้ย
คักเลย
อันนั้นเราปะแล้ว เราเอาบะโค้งเนี่ย
เปลี่ยนมองแล้ว
เปลี่ยนมองแล้ว
เอาอันนี้อยากกินข้าวกันทุกคนเลยมื้อนี้คือว่าบรรยากาศม่วนนะหาอยู่หากินกับม่วนแล้วก็ปลาเขาพะนำ
อันนี้ก็ขออนุญาตยาแล้วมัน
จนอิ่มแล้วมาบอลจนอิ่ม
แล้วลื
ฮะ
มตัวนี้
ลืมยัง
เนี่ยปากกระบอกเนี่ย
ปลาตัวชุก
เอากินหัวมันเนาะ
เอาอนุญาตกินข้าวก่อนทุกคนเลยเนี่ยถือว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศมาหาอยู่หากินอยู่เซ่แล้วก็บรรยากาศในปลาเขาม่วนทุกคนหลายคน
ที่ก็แซ่บกว่า
ทีมงานเฮามาครบเลยมื้อนี้คักอะไร
ได้
จะมาปล่อยเหือออกไปเลย
นี่แหละคักไปสิแหละเวลาได้ไปร่วมกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนได้คลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนในปลาเขานี่แหละเพราะว่ากินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็จะเดินทางกลับแล้ว
เอาปลาแรมยังสิลงอยู่ แล้ว ยังสิลงไปเอาหอยอยู่
เดี๋ยวเอาปลาเอายังแล้วก็เมื่อพุ่นละกลับเมื่อบ้านเฮามานอนเฮือน
น้ำไหล